มีลูกค้าหลายท่านนะครับเข้าใจว่าออกรถป้ายแดงมาไม่เป็นสนิมหรอกออกรถป้ายแดงมาจำเป็นต้องพ่นกันสนิมไหมเพราะว่าจากโรงงานเขาก็น่าจะมีการพ่นกันสนิมมาอยู่แล้วเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวตามมาดูกันเดี๋ยวพี่เอ็มพาไปดูปะ วันนี้ครับมีรถป้ายแดงเข้ามาใช้บริการพอดีเดี๋ยวเราไปดูช่วงล่างกันปะ ตอนนี้เราอยู่ใต้ช่วงล่างนะครับคันนี้เป็นรถป้ายแดงเพิ่งออกมาแต่ว่าต้องเรียนตามตรงครับไม่ใช่ว่าว่ามันจะเกิดสนิมบนชิ้นส่วนหลักใหญ่ๆแต่ว่าสังเกตง่ายๆเลยว่ารถยนต์เนี่ยมันมีการต่อชิ้นส่วนหลายชิ้นฉะนั้นเวลาที่เกิดการต่อเนี่ยมันจะมีรอยเชื่อมรอยเชื่อมพวกนี้แหละจะเป็นจุดเริ่มต้นครับของการลุกลามสนิมนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันว่ารถที่ยังไม่ได้ใช้งานเลยเนี่ยรอยเชื่อมมันเป็นไงบ้างอะรอยเชื่อมตัวนี้มันจะไม่ได้เป็นเนื้อเดียวกันกับตัวเหล็กแชสซีนะครับมันจะเป็นชิ้นส่วนที่เอาเหล็กท่อนเนี่ยมาเชื่อมอีกทีหนึ่งฉะนั้นรอยเชื่อมเนี่ยไม่ใช่เหล็กกล้ามันก็จะเกิดสนิมได้ง่ายนะครับแล้วก็อย่างตัวนี้ที่เป็นรอยเชื่อมเห็นไหมฮะ มันก็จะมี เริ่มมีจุดเริ่มมีสนิมแล้วซึ่งตัวนี้สังเกตไหมครับว่าจุดที่เป็นสนิมอ่ะมันจะอยู่ระหว่างรอยต่อของรอยเชื่อมตัวนี้กับเหล็กอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ถ้าเราปล่อยมันนานวันไปนะครับน้ำกับอากาศพอมันเริ่มเข้าไปใช่ไหมครับความแข็งแรงของตัวรอยเชื่อมก็จะเริ่มลดลงนะครับรวมถึงในส่วนที่น้ำกับอากาศเข้าไปได้จะทำให้สนิมตัวนี้มันเริ่มจะลุกลามเข้าไปชิ้นส่วนต่างๆหรือแม้กระทั่งส่วนพวกนี้เห็นไหมฮะรอยเชื่อมของตัวแชสซีด้านใต้เห็นไหมครับตัวนี้ก็คือแชสซีเป็นเหล็ก ที่เข้ามาประกบกันเพื่อความแข็งแรงเห็นไหมฮะตลอดแนวแชสซีเนี่ยมันจะมีรอยเชื่อมนะครับซึ่งรอยเชื่อมเนี่ยมันก็เริ่มเกิดสนิมแล้วเห็นเห็นกันใช่ไหมฮะแล้วก็เนี่ยเห็นไหมแสดงว่า ช่วงล่างของเราที่มันประกอบไปด้วยเหล็กหลายชิ้นเนี่ยมันย่อมมีโอกาสในการเกิดสนิมได้แน่นอนครับจากรอยเชื่อมพวกนี้ที่มีการ ต่อของโครงสร้างช่วงล่าง ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ดูแลมันไว้ก่อนนะครับมันก็จะเริ่มค่อยๆลุกลามไปเรื่อยๆนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่เราต้องรู้กันก่อนนะครับ รถป้ายแดงมันยังไม่เป็นสนิมหรอกใช่มันยังไม่เป็นสนิมนะครับแต่ว่าจุดกำเนิดเนี่ยมันเริ่มมันเริ่มมีแล้วนะครับสังเกตดูเลย ไม่ว่าจะชิ้นส่วนไหนๆนะครับถ้าเมื่อไหร่ที่มีรอยเชื่อมเห็นไหมครับ มันก็จะเริ่มเกิดสนิม อ่าแม้กระทั่งตัวนี้ตัวที่รองตัวกระบะก็ดีนะครับก็มีรอยเชื่อมอีกเห็นไหมครับว่าโครงสร้างเหล็กที่รองกระบะถ่ายน้ำหนักมาแชสซีแชสซีก็มีการต่อทุกส่วนมีการต่อหมดฉะนั้นรอยเชื่อมเนี่ยเกิดก่อนแน่นอนถึงเป็นรถป้ายแดงยังไงก็เกิดครับ แล้วก็ถ้าทิ้งนานไปนะครับไอ้พวกเนี้ยทิ้งนานไปมันก็จะลามของมันไปเรื่อยๆอันนี้ก็แตกออกอันนี้ก็แตกออกอันนี้ก็แตกออกนะครับ ลองพิจารณากันดูนะครับว่าเราจะเริ่มต้นดูแลมันตั้งแต่ แรกเลยตั้งแต่มันยังไม่ค่อยเป็นอะไรเลยมันมีแค่จุดกำเนิดเริ่มต้นเล็กๆน้อยๆหรือเราจะปล่อยให้มันแบบ ลามไปทั่วแล้ว แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปจัดการ อันนี้แล้วแต่เลือกเลยนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับเราแล้วล่ะ ดูแลให้มันใช้ได้นานหรือเปล่า เพราะว่าสุดท้ายแล้วถ้าเราไม่ดูมันเลยจนกระทั่งเลวร้ายที่สุดนะครับ โครงสร้างเหล็กที่มันเป็นส่วนรับน้ำหนักเนี่ย มันผุไปแล้ว ตอนนั้นเราทำได้อย่างเดียวเลยครับ คือผ่าตัดก็คือต้องตัดนะครับ ปะ ผุ นะครับ ก็คือตัดส่วนที่ผุไปนะครับ แล้วก็ปะชิ้นเหล็กใหม่เชื่อมใหม่ สุดท้ายแล้วมันก็ต้องกลับไปแก้ไขไปดูแลกันอยู่ดี ก็เลือกได้ว่าจะดูแลตั้งแต่ต้นหรือจะไปแก้ไขเอาตอนท้ายแม้กระทั่งดุมล้อเห็นไหม ก็มีนะครับ มีทุกส่วนแหละนะครับ นี่เพิ่งออกมานะครับ เป็นทุกยี่ห้อครับ ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ครับ ให้ ท่านผู้ชมได้เข้าใจว่า มันสำคัญหรือไม่สำคัญตอบตัวเองให้ได้เนาะ